สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาแปรรูปถนอมอาหารง่ายๆ เมนูมะนาวดองค่ะ ก่อนอื่นก็ล้างมะนาวให้สะอาดนะคะ เรียงใส่หม้อนึ่ง นำไปนึ่งประมาณ ห้า นาทีนะคะ การนึ่งก็จะช่วยให้เนื้อมะนาวนุ่มนะคะ ได้น้ำมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องคลึงมะนาวเลยค่ะ และน้ำมันที่ผิวมะนาวก็จะถูกขับออกมาด้วยค่ะ ล้างน้ำมันที่ผิวมะนาวออกนะคะ ก็จะทำให้มะนาวของเราไม่ขมค่ะ เสร็จแล้วก็ผึ่งลมไว้ให้แห้ง ทำน้ำดองมะนาวนะคะ ต้มน้ำสามถ้วยตวงให้เดือดค่ะ ใส่เกลือสามช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งหนึ่งถ้วยตวง ถ้าดูสูตรไม่ทันเดี๋ยวมีจดไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ คนให้ละลาย เสร็จแล้วก็ปล่อยให้เดือดประมาณห้านาทีค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เป็นอุณหภูมิห้อง เรียงมะนาวใส่ในขวดโหลค่ะ ประมาณสามในสี่ขวดนะคะ อย่าให้อัดแน่นเกินไปค่ะ เทน้ำดองสามรสลงไปในขวดมะนาวจนเต็มขวดโหลค่ะ ให้ท่วมมะนาว โดยเราจะใส่ถุงน้ำนะคะ ทับกับมะนาวไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้ลอย เพื่อป้องกันเชื้อรา แล้วก็ปิดฝาไว้ให้แน่นค่ะ ดองมะนาวไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะคะ เราก็สามารถนำออกมาทำอาหารได้หลายเมนูเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูมะนาวดองสามรสของเราวันนี้นะคะ สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนำไปคลุกกับน้ำสลัดก็ได้ ผสมกับเครื่องดื่มก็ได้นะคะ หรือว่าทำเป็นอาหารคาว เมนูต้มมะนาวดองต่างๆก็ได้ด้วยค่ะ วิธีทำมะนาวดองง่ายๆ อร่อยสามรสจากช่อง Fit Food มาลองนำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆจากช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้าน ทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ